สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันศุกร์ที่ สาม มีนาคม สองพันยี่สิบสาม กัน สำหรับยูโรนะครับ ปรากฏว่ากลายเป็น fail breakout pattern นะครับ เพราะอย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้ ถ้าราคานั้นเบรกกลับลงมาใต้ initial support ของเมื่อวานนี้แล้วโฮอยู่ใต้นี้โอกาสสูงมากที่เราจะเห็น fail breakout pattern ซึ่ง fail breakout pattern เป็น bearish pattern นะครับ มี สอง target สำหรับ fail breakout pattern นั่นก็คือกลาง balance range ซึ่งตอนนี้ลงมาถึงแล้ว target หลักหรือว่า target ที่ สอง ก็คือที่ balance area low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ถึงแม้ว่า short term จะเปลี่ยนจาก imbalance phase กลับมาสู่ balance phase แล้วก็ตาม แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าถ้าเราเทรดอยู่ใน fail breakout pattern เท่ากับ seller control market นะครับ ตราบใดก็ตามที่ราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone ซึ่งเป็น area breakout มาก่อนนะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคากลับขึ้นไปได้เหนือ initial resistance zone fail breakout pattern ก็จะ invalidate หรือว่าถูก cancel ไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro สำหรับ Pound Dollar Seller กลับเข้ามา active ที่ เอช วี เอ็น เอาราคากลับลงมา test balance area low นะครับ แล้ว first test buyer กลับเข้ามา active โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังติดอยู่ใน balance area เดิมอยู่นะครับ ซึ่ง balance มาแล้ว สิบ วัน มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ตามสถิติ ถ้าเราเห็น directional move ก็คือ move นี้นั่นเอง directional move ถ้ามันเริ่มต้นจาก เอช วี เอ็น โอกาสจะมีสูงมากขึ้น ที่ราคาจะพยายาม break down ลงไปใต้ balance area นะครับ สถิติว่าอย่างนั้น แต่อย่างไรก็ตาม ตราบใดที่ break แล้ว hold ใต้ initial support ไม่ได้ ที่นี่จะเป็น good trade location สำหรับ buyer เสมอนะครับ แล้วอย่างน้อยราคาก็น่าจะกลับขึ้นไปได้ที่ เอช วี เอ็น หรือว่าที่ initial resistance zone In case ว่าตลาดนั้น break แล้ว hold ใต้ initial support ก็จะเท่ากับว่า pound dollar break down ลงมาจาก balancing สิบ วัน เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเห็น stop run ของ buyer นะครับ รวมถึง seller กลับเข้ามา active เพิ่มมากขึ้น แล้ว short term จะเปลี่ยนจาก balance phase ไปสู่ imbalance phase นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ทองคำราคาไม่ไปไหนนะครับ balancing อยู่ที่ upper part ของ balancing ใหญ่ เจ็ด วัน ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันจะมีมันจะเพิ่มโอกาสนะครับในการที่ buyer อาจจะพยายามเอาราคานั้น break out ออกจาก balancing เจ็ด วันนี้นะครับ จะ break ได้หรือไม่คงต้องดู แต่ข้อสังเกตนิดนึงต้องไม่ลืมนะครับว่า Time frame ระยะกลางเปลี่ยนแล้วนะครับ เปลี่ยนจาก weekly เป็น medium term แทน เพราะว่าหลายคนสับสนเนื่องจากว่าเส้นนี้มันไม่ใช่เส้นที่ตรงกับ last week high นะครับ เปลี่ยนเป็น time frame ระยะกลางก็แล้วกัน อย่าลืมนะครับ ต้องไม่ลืมว่า time frame ระยะกลางยังเป็น imbalance down อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การ break out โอกาสที่จะ fail จะมีเพิ่มมากขึ้น แล้วถึง break ได้ เราก็อาจจะเห็น seller กลับเข้ามา active ทุกๆ resistance zone ด้านบนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำดาวโจนส์เองก็ยังติดอยู่ใน balance area เจ็ด วันนะครับ แล้ว buyer active ที่ balance area low ตอนนี้ราคากลับมาอยู่กลาง balancing range เพราะฉะนั้นพื้นที่แถวนี้เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ จะดีที่สุดเลยก็คือจำเป็นต้องรอ รอให้ราคานั้นวิ่งไปที่ good trade location ไม่ว่าจะเป็นที่ balance high และ balance low โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ market analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ